เวียดนามฟาดกันเองไม่หยุดหลังแพ้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ขณะที่บุรีรัมย์จะสนั่นเอเชียต้องเนียบกว่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกและก็ฟุตบอลเวียดนามกันหน่อยแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพันวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นควันหลงนะครับหลังจากที่ทีมชาติเวียดนามเนี่ยพ่ายแพ้กับทีมชาติไทยในชิงแชมป์อาเซียนสองปีซ้อนเลยนะครับปีก่อนหน้านู้นก็แพ้ทีมชาติไทยในรอบรองและก็ล่าสุดแพ้ทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศปรากฏว่าหลังจากที่เวียดนามแพ้ไทยเนี่ยมันสร้างเอฟเฟกต์ให้กับวงการฟุตบอลเวียดนามอย่างมากเลยนะครับก่อนหน้านี้ปาร์คฮังซอก็อำลาไปแบบไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ไม่สามารถพาเวียดนามเป็นแชมป์ได้ขณะที่นักเตะเวียดนามต้องบอกเลยว่าโดนวิจารณ์กันค่อนข้างหนักอย่างมากนะครับทั้งฟอร์มการเล่นตอนเจอทีมชาติไทยและมันต่อเนื่องไปในระดับสโมสรนะครับโดยเฉพาะเหงียนกวงไฮนะครับนี่คือซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมชาติเวียดนามที่ต้องบอกว่าอนาคตในการค้าแข้งยุโรปเนี่ยเริ่มจะมืดมนอย่างที่ผมได้ พูดถึงข่าวก่อนหน้านี้ว่ากวงไฮเนี่ยถูกส่งลงไปเล่นในลีกสำรองของฝรั่งเศสหลังจากไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งในทีมโปร เอฟ ซี ของลีกฝรั่งเศสดิวิชั่นสองได้นะครับทำเอาสื่อเวียดนามเนี่ยออกมาบอกว่ากวงไฮควรจะกลับบ้านอยู่ยุโรปไปก็ไร้อนาคตขณะที่แฟนบอลเวียดนามก็ค่อนข้างเซ็งกับซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเขาไปยุโรปก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้กวงไฮเนี่ยโดนหนักตั้งแต่ตอน ชิงแชมป์อาเซียนและโดนสื่อโดนแฟนบอลเวียดนามบอกว่าติดชิล passion ไม่มีไปยุโรปฝีเท้าถอยหลังอันนี้คนแรกใช่ไหมคนต่อมาที่ณตอนนี้ก็ยังคงโดนวิจารณ์หนักมากๆก็คือดวนวันเฮาคุณผู้ชมแบ็กซ้ายสายตึงของทีมชาติเวียดนามอย่างที่ทราบว่าในชิงแชมป์อาเซียนหนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหดวนวันเฮาโดนด่าเยอะแฟนบอลเวียดนามก็ไม่พอใจเรื่องของวิธีการเล่นของดวนวันเฮาที่โอ้โหเล่นบอลค่อนข้าง แรงแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บเป็นภาพลักษณ์ที่แย่ของวงการฟุตบอลเวียดนามล่าสุดดวนวันเฮาก็ยังคงโดนสื่อวิจารณ์หนักพอกลับไปเล่นในสโมสรเนี่ยในเกมที่ฮานอยเจอกับกงฮันฮานอยเนี่ยทีมของวันเฮาซึ่งในจังหวะของเกมนี้ดวนวันเฮานะครับไปเล่นบอลอย่างหนักอย่างโหดเหี้ยมใส่ผู้เล่นเวียดนามด้วยกัน จนทำให้ ผู้เล่นของฮานอยเนี่ย มีรอยช้ำบริเวณที่โดนศอกของวานเฮาตอนนี้แฟนบอลเวียดนามสื่อเวียดนามต่างวิจารณ์ว่าดวนวานเฮาทำไมถึงเล่นรุนแรงเล่นสกปรกแบบนี้เยอะ คือโดนด่าในประเทศของตัวเองหนักมากนะสำหรับดวนวันเฮาก็น่าโดนเพราะว่าเล่นค่อนข้างแรงแล้วก็เล่นน่าเกลียดจริงๆนะครับนอกจากนี้อีกหนึ่งคนที่เขาเรียกกันว่าตัวตึงแห่งเวียดนามอย่างเกงอกไฮ ก็เรียกได้ว่าเป็นแข้งเบอร์สามเวียดนามที่แฟนบอลชาวไทยจำได้เป็นอย่างดีนะครับในเกมที่สองที่มาเล่นที่ประเทศไทยปรากฏว่าเกงอกไฮเงียบกริบเลยหลังจากที่จะไป หาเรื่องพี่อุ้มในแมตช์แรกที่เล่นที่เวียดนามแต่พอมาเล่นที่เมืองไทยปุ๊บเนี่ยเล่นไม่ได้เรื่องแล้วก็โดนแฟนบอลเวียดนามด่าว่าคุมเกมรับยังไงให้เสียประตูทีมชาติไทยล่าสุดเกงอกไฮก็มีดราม่าเหมือนกันนะครับเรื่องนี้เป็นทางฝั่งเมนสแตนนะครับเขาออกมาบอกว่าเกงอกไฮเนี่ย โดนแฟนบอลเวียดนามด่าหนักมากๆคือมันเป็นควันหลงศึกฟุตบอลวีลีกในเกมที่ทันเฮาเปิดบ้านเสมอซองลามแงะอัน คือทางฝั่งของเกงอกไฮเนี่ยเขาลงสนามในฐานะเป็นกัปตันทีมซองลามแงะอัมใช่ไหมซึ่งก่อนเกมเนี่ยเกงอกไฮนะครับเขาโพสต์สตอรี่ ไอ จี ภาพเสื้อเบอร์แข่ง เลขสามเบอร์ของเขาที่เป็นตัวเก่งพร้อมกับมีปลอกแขนกัปตันทีมแบบพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลีกอังกฤษเขาใส่กัน แต่ที่เวียดนามเนี่ยใส่ก็ได้ซึ่งเกงฮอกไฮเนี่ยคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องฮาเหมือนกันนะเขาไปเอาปลอกแขนพรีเมียร์ลีกมาใส่และใส่ตลอดจนครบเก้าสิบนาทีนะครับ ซึ่งใส่เนี่ยเหมือนจะไม่มีเหตุผลอะไรใช่ไหมแต่ด้วยความที่เกงฮอกไฮตอนนี้เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ แฟนบอลเวียดนามจ้องจะเล่น เขาบอกว่าเกงฮอกไฮเนี่ยใส่ไปทำไมใส่ไปเพื่ออะไร แล้วก็บอกว่าเออใส่ไปเนี่ยมั่นหน้าเหลือเกินไม่ให้ความเคารพวีลีกเลยหรือกระทั่งเอารูปของเกงฮอกไฮเนี่ยไปตัดต่อเป็นแฮร์รี่มักไกวร์กัปตันทีมของแมนยูเรียกได้ว่าตอนนี้นักเตะทีมชาติเวียดนามทำอะไรก็ผิดครับคุณผู้ชม นี่คือเขาเอาปลอกแขนลีกต่างประเทศมาใส่ในวีลีกไงโดนด่ายับเลยอันนี้เป็นข้อมูลจากเมนสแตนนะครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าเห็นได้ชัดนะครับว่าตั้งแต่เวียดนามแพ้ไทยไปเนี่ย เหมือนว่าฟุตบอลบ้านเขามันจะมีดราม่าหนักมากนะเออก็รอดูว่าเวียดนามยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของฟิลิปทูซิเย่เนี่ยเขาจะกลับมาสู้กับทีมชาติไทยยังไงเออแต่ผมก็ไปดูข่าวดราม่าเวียดนามแล้วนำมาฝากคุณผู้ชมกันคิดเห็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับจากนั้นคลิปนี้ครับทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในฟุตบอลไทยลีกนะครับอย่างที่ทราบว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขาตั้งเป้าหมายกับการไปสู้ระดับเอเชียอย่างมากทั้งการเสริมทัพผู้เล่นยุโรปคุณภาพดีมาแล้วก็นักเตะไทยก็มีฝีเท้าที่คุณภาพสูงมากๆเลยทั้งพี่อุ้มธีราทร น้องแบงค์สุพนัทแล้วก็น้องอาร์มสุประชัยใจเด็ดพีรนฉ่ำรัศมีพรรษาเหมวิบูลย์เรียกได้ว่าปึกแต่บุรีรัมย์เนี่ยจากผลงานในเกมล่าสุดนะครับในฟุตบอล เอฟ เอ คัพ ที่พวกเขาไปเยือนอุทัยธานีต้องยอมรับเป็นเกมที่บุรีรัมย์เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมากนะครับหลังจากการ rotation ทีมเยอะปรากฏว่า rotation ก็ไม่ลงตัวสุดท้ายเกือบโดนอุทัยธานีลงโทษแต่โชคดีที่บุรีรัมย์เขาเป็นทีมที่คุณภาพสูงนะครับถึงแม้รูปเกมอาจจะไม่ดีแต่เวลาจบสกอร์หรือทำประตูเนี่ยเขาทำได้คมมากนี่คือจุดเด่นของบุรีรัมย์นะครับซึ่งผมมองว่านะตอนนี้บุรีรัมย์เนี่ยถือว่าพร้อมกับการไปแข่งขันระดับเอเชียแต่ถ้าเกิด ไล่รายละเอียดจริงๆเนี่ยบุรีรัมย์นะครับยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับนะในส่วนของการจะไปเล่นเวทีเอเชียโดยเฉพาะบุรีรัมย์เนี่ย ผมมองว่าเขาต้องขันเกมรับให้มันปึกมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามีหลายๆเกมอะ ที่บุรีรัมย์มักจะโดนคู่ต่อสู้หลุดไปจริงง่ายๆแต่โชคดีที่นพพลละครพลกับพี่แชมป์ศิวรักษ์เนี่ยค่อนข้างหนึบแต่พอไประดับเอเชียเนี่ยไอ้ลูกยิงแบบเนี้ยที่เซฟได้ในไทยลีกเนี่ยแต่ไปเจอเวทีเอเชียพวกเขาจะคมกว่านี้ครับพวกทีม เจ ลีก เค ลีกถ้าเกิดปล่อยโอกาสให้เขาเยอะระวังระวังให้ดีเลยอ่ะจะอันตรายซึ่งผมมองว่าอีชิอาจต้องจะไปขันเกมรับให้บุรีรัมย์แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึง ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งในทีมอ่ะผมว่าบุรีรัมย์อาจจะต้องหาตำแหน่งที่มันตายตัวอย่างแบ็กซ้ายเนี่ยไม่มีสัสลักษณ์พอเอาโลจิตมาเล่นอาจจะยังไม่ ไม่แบบ perfect เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอาจจะต้อง ใช้งานผู้เล่นในตำแหน่งที่ถนัดมากขึ้นกว่าเดิมอย่างโบลิงกิ ส่วนใหญ่ถูกไปยืนเป็นปีกซ้ายอาจจะจับมายืนหน้าไหมถ้าเกิดไปเล่นในเวทีเอเชียนะครับแต่ผมว่าบุรีรัมย์ตอนนี้กำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดี คือถ้าเกิดปรับจุดเล็กๆน้อยๆได้นะโดยเฉพาะเรื่องของเกมลุกถ้าปรับ มีเกมลุกที่คมกว่าเดิมอ่ะผมว่าบุรีรัมย์ไปสู้กับเอเชียสนุกแน่นอนนะครับแต่ก็รอดูผมมองว่าการที่เด่นข้อผิดพลาดของบุรีรัมย์ในหลายๆเกมนะตอนนี้ยังเป็นเรื่องดีเพราะว่ายังเหลือฟุตบอลไทยลีกอีกหลายแมตช์ที่บุรีรัมย์จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะเพราะบุรีรัมย์พูดเองนะครับว่า เขาต้องการไปเอเชียเขาจะใช้ฟุตบอลไทยลีกในแต่ละเกมหลังจากเนี้ยเป็นการแบบแก้ไขปัญหาแล้วก็ปรับให้บุรีรัมย์แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นผมเชื่ออิชิมองปัญหาตรงนี้ออกแล้วเรื่องความฟิตเรื่องของคุณภาพนักเตะ ยอดเยี่ยมและเรื่องของแท็กติกแล้วก็เรื่องของสมาธิปรับอีกหน่อยเพราะว่าบุรีรัมย์จะไปสู้กับ เอ เอฟ ซี Champions League สนุกแน่นอนรอติดตามได้เลยนะครับแล้วก็ฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์นี้น่าดูนะโดยเฉพาะคู่ระหว่างเมืองทองกับบุรีรัมย์ก็จะเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ชี้วัดมาตรฐานของบุรีรัมย์ว่าพวกเขา จะยกระดับไปมากกว่านี้ได้มากแค่ไหนก็รอดูแล้วกันนะครับอ่ะแฟนบอลบุรีรัมย์คิดว่าทีมต้องปรับจุดไหนบ้างก่อนจะไปเวที เอ เอฟ ซี Champions League ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน Channel ต้องซุยรวมไปถึงเรื่องราวของนักเตะเวียดนามก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมนะสำคัญเลยช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์ทุกยอดไลค์ยอดแชร์เนี่ยมันส่งผลดีต่อกำลังใจให้กับทีมงานอย่างมากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะติดตามฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์นี้รวมถึงฟุตบอลเจลีกเดี๋ยวจะกลับมาแล้วถ่ายทอดสดเหมือนเดิมผ่านทาง Facebook และ YouTube ของแสนสปอร์ตนะครับคลิปนี้ผมต้องพนุวัฒน์ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ